มาแล้วคุณ
500 Z 500
โอ้เกือบ โอเคเดี๋ยวผมไปหา ผมกำลังขี่ม้าไปอยู่ X 500 Z 500อ่ะฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ผมกำลังมาหาคุณ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ X 500 Z Z 400 กว่า
โอเคครับ ใกล้ถึงแล้วคุณ
ไม่ยากเลยกูสดๆในงานนี้
ใจเย็น เป็นม้าข้าจะต้องเข้มแข็งเข้าไว้
เสียงอะไรวุ้งวุ้ง
เป็นม้าข้าจะต้องเข้มแข็งเข้าไว้ มานี่ เข้าไปขึ้นฟัง
เฮ้ยนั่นหรือเปล่า
ขึ้นฟัง
ตกม้าตายด้วยน่ะ
ไหนอะ
นี่ไง
จมน้ำอยู่
ม้าจมน้ำ
ไหนครับเอ้ยเจอแล้ว มาแล้วฮะ ผู้เริ่มชีวิตรายใหม่ ได้กำเนิดขึ้น
นะก็นี้ เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของคุณ JokerHIP นะผมก็ มีภารกิจก็คือ survival นะผมว่าง่ายคือ DayZ นั่นเองครับผมมันก็ชีวิตจริงกูเลยนะก็คือ ถ้าตายก็จบอะคือเป็นโหมด hardcore อะคือตายก็สิ้นชีพแล้ว ก็
คุณขี่ม้าขึ้นมาเลย
ขี่ไงวะ
มาขี่ไม่ได้อะไปเถอะ ตาม เดี๋ยวผมให้อาหารคุณก่อน นะฮะก็ขอต้อนรับ
เฮ้ยปลด achievement แล้ว talking in เนื้ออาหาร
คุณปริ้นสแต็กแฟชั่นด้วยนะที่มาร่วม
เก็บไงวะ ได้แล้ว
เล่นในครั้งนี้นะฮัลโหลบางยาวอหนึ่งเรียกวอสอง
โอเคเดี๋ยว
พิกัดไหนพิกัดไหน
พิกัดอะไร
พิกัดไอ้ที่มึงอยู่นี่แหละ
1175แล้วก็22 แล้วก็
ครับแล้วก็
แล้วก็
เออวะ
ต้องรอดให้ได้นะครับจังหวะนี้
เป็น x 1167 z 983
983โอเค
Achievement นี่มันเปิดอะไรวะเนี่ย
ทางนี้เลยคุณ ไปยังไงก็ได้เนี่ยตามพิกัดเนี่ย
ไปไงวะ กด F3 1 ทีดูก่อนเลยอ่ะ
ใส่ต้องเดินนะคุณ
ดูจากระยะแล้วได้เป็นทางนู้น อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ1175
เนี่ยกด enter ดูก็ได้นะ
983 ได้
ผมพิมพ์ลงไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคครับเป้าหมายของเรา
1175 98ได้เลยครับว่ายน้ำไปละงานนี้
เจอกันที่นู่นครับ
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเอาของผมไปก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับเราอาจจะรู้จักคำว่า The Walking Dead ทันทีนะครับจังหวะนี้ โอ้โหมันทุบไม่แตกด้วย หรือเรียกอย่างนึงว่าเดินไปตายนั่นเองครับผมเอาแล้วเราจะไปถึงจุดหมายได้ไหม มาลองดูกันดีกว่า
แถวนี้ก็เป็นถ้ำที่เราเคยผ่านกันมาแล้ว ถ้าไม่ไหวก็ขุดถ้ำ
โอ้ย
<laughs> ขุดถ้ำอยู่กัน
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะตัวฮาอะไรเนี่ย
ผมมี saddle แค่อันเดียวเอง
หมา โถ
แกะคุณแกะ
เอาละวิ่งแล้ว ไม่สนแล้ววิ่งแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว
1,000กับ1,000อะไม่รู้แหละ นะฮะ
ย่า วิ่งไปด้วยจิตใจกล้าแกร่ง
ถ้าถึงที่นู่นได้นี่ก็ มีของเยอะแยะมากมายไอรอนเป็นตัน
เป็นตันเลยนะไปแล้วครับวิ่งในจังหวะนี้
หวังว่าคุณจะรอดไปถึงที่ตรงนู้นให้ได้ นะ
เชี่ย เห็นเหวแล้วตกใจเลยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วฉันจะลงดีๆได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยเสียอะไรทั้งแอค
ดิฟดิฟ
อุ้ย
ดิฟก่อนดิฟก่อน
อุ้ยลงไงดีวะ ต้องลงทีละชั้นอย่างนี้เป็นเฟส
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษคนใหม่นะหลังจากที่ <laughs> บาสกี้ของเราเสียชีวิตไปนะ
ไม่แน่เราอาจจะตายระหว่างทางก็เป็นได
ก็มีคุณ ปริ้นนะฮะ
้
มีคุณปริ้นเข้ามา
เพราะนิสัยส่วนตัวเราเป็นช่วงที่ชอบไปเจือกเรื่องชาวบ้าน
เฮ้ยคุณมันใกล้มืดแล้ว ระวังตัว
แล้วล่ะครับ ไม่ต้องห่วงผมพอจะมี skill Invis Dark Sink อยู่
โอเค
มองในความมืด
แต่ตอนกลางคืนแนะนำอย่าอยู่ใกล้ๆป่านะฮะอย่าอยู่ในป่า
แต่ว่าถึง
อย่าอยู่ในป่ากลางคืนนะ
ผมจะมี skill Dark Sink ก็จริงนะแต่ผมก็ไม่สามารถอยู่ในที่แบบนี้ได้เท่าไหร่นะ ขออะไรสร้างบ้านก่อนแล้วกันงานนี้จะรอดไหม อย่างน้อยขอบ้านพอดีตัว creeper ระเบิดไม่พัง
โอเคคุณเดี๋ยวผมไปรอที่จุดนู้น
แล้วผมจะรอดไปถึงไหมวะเนี่ย เดินผ่านป่ากลางคืนเนี่ยโอ้โหพระเจ้ามืดแล้วด้วย
คุณต้องรอดให้ได้ครับ
เอาแล้วชีวิตกูจบแล้ว ชีวิตกูจบแล้ว
Minecraft Hardcore ผมยังรอดเลยคุณต้องรอดดิ
เฮ้ยผมก็ต้องรอดสิใช่ไหม
ใช่
พิกัดซัดเท่าไหร่นะ เฮ้ย
1,000 ต่อ 1,000 นะ
โอ้โหช็อตแรกโดนมาแล้วหนึ่งดอก 1,000 กับเท่าไหร่นะ
x 1,000 z 1,000 ประมาณเนี้ยฮะตอนนี้เราก็พอตั้งตัวได้นะก็เห็นใจคุณ
ตอนนี้ x จะพันแล้วครับ
ปิ้นนะฮะที่เขา หาทางมายังไม่ได้นะเอาแล้วฮะกูก็เอาแล้วฮะติดต้นไม้นะ
เอาแล้วเฮียมืดแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วมืดแล้วเสือพี่ทิ้งม้าก่อน
เอาแล้วมืดแล้ว มืดแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้วกูโดนแล้วงานนี้
พี่ไปแล้ว ติดไฟก่อนนะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าการสร้างบ้านบนยอดไม้เป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับฉะนั้นเราก็จะทำเป็น
ไม่ใช่ว่าผมมาหาคุณปิ้นแล้วผมจะไม่รอดนะเนี่ย
เสร็จแล้วก็
ลาก่อนเจ้าม้าน้อย
งานเข้าละ
เจ้าจงใช้ชีวิต
อ๋อ นี่ไงมันมีถนนบ้านนี้อยู่
ตามฉบับของเจ้าต่อไป
เราจะรอเช้าแล้วค่อยไปกันนะผมอยู่ในทะเลเกาะกลาง
เราก็ ผมก็คนเนี่ยผมไม่ได้ไม่กลัวนะ
อยู่รอดโดยปลอดภัย
ผมก็กลัว ผมก็กลัวเหมือนกันแหละ มีชุดก็กลัว
ต้องรอด ขนาดมีชุดยังกลัวอีกเหรอผมมีชุดไหมคุณลองดูผมสิ
ไม่มีคุณขอให้โชคดีครับ
ระดับนี้แล้วต้องรอดครับ
โอ้ยซอมบี้มา แต่ผมถึงบ้านแล้ว
ไวจังฟะ
ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้ว นะ
ตอนนี้คือไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นแล้วนะ
บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย
เพราะสิ่งแรกที่อยากจะทำเลยก็คือเอาตัวเองอยู่ในรูไปก่อนนะ
1,100 900 1,100
แปะแม่ง
ขอให้รอดปลอดภัยครับ
เช้าแล้วเรียกด้วยนะครับ
โอ้โห creeper เอวิ่ง
เนียน
ถึงบ้านแล้วเว้ย
อ๋อมีหน้าต่างด้วยบอกว่า
บ้าน ถึงบ้านแล้วผมถึงบ้านแล้ว
ตอนนี้ผมปลอดภัยดีอยู่ครับยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวตอนกลางวันแล้วเดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน
เรารอเช้าแล้วกันนะ
เฮ้ยยาทำอะไรอ่ะ
อัดแม่ง
ชมวิว
ชมวิวทุยเพื่อนจะตายหา ไอ้ที่ปั๊มนั้นอยู่ไหนวะโอ้โห แม่งมอนเต็มเลยวะ ถ้ามีธนูสักอันนะเนี่ย
เดินข้างล่างไม่ได้ตอนเนี้ยมอนมันพึบเลย
มีธนูสักอันคงจะแจ่ม
เดี๋ยวปิดอัดก่อนแล้วกันต้องรอเช้าโจ้งๆแบบเช้าแล้วแบบไอ้ซอมบี้มันโดนเผาตายมาก่อน
ใช่ฮะ ขอให้รอดปลอดภัย
ไม่เป็นไรผมมีวิธีการหลบซอมบี้อยู่แล้วผมเคยเล่นอะไรที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
สวัสดิภาพ จัดไปครับ
แต่ผมไม่เคยเล่น hardcore mode นะ
ระวังตกลงตกรูอะไรด้วยนะคุณ
นั่นน่ะที่กลัว
วิ่งวิ่งอยู่วูบ เนี่ย
แล้วก็โดนเสียงดังพรัก เท่านั้นแหละ เกมจบแล้ว
ไม่รู้ว่า <laughs> คุณปิ้นกับหรือผมจะไปก่อนนะ แต่ที่แน่ๆเราต้องช่วยๆกันนะในการเอาตัวรอด
เฮ้ย creeper
ไหนอยู่ตรงไหนนะ x เท่าไหร่นะ
ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งตรงสเกลด้านขวา เดินมาแล้ว
โอเค
เดินมาแล้วเฮ้ยเต๋า เต็มเลยว่ะ
อยู่โคตรสูงอะ
เอ้ยยังไง ยังไง
เมื่อไรจะเช้า
ลงไปช่วย
ไม่ต้องหรอก กูจะให้มันยิงไอ้นี่ creeper นี่ได้แผ่น ซีดีด้วยนะ เทคนิคครับเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งไงให้ creeper
รอเช้าทุกวันเลยนะ
เฮ้ยแผ่นหายากด้วย ชึบนี่
เมื่อไหร่จะเช้า
อย่า เหล็กมันหายไปไหนหมดวะ
อยู่ข้างในเหมือง
โอเคเดี๋ยวเราลงไปเหมืองกันเดี๋ยวเราคุณปิ้นกัน ตอนนี้ก็ผ่านไปนะคืนแรกสำหรับคุณปริ้น
คุณไม่รู้อะไรหรอกว่าการเล่น Minecraft หลังจากที่เล่นรัดมามันรู้สึกยังไง
นะ คืนแรกคุณลำบากหน่อยนะ ไม่มีของลำบากหน่อยนะคุณ
จริงๆผมก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะเกมนี้ อารมณ์มันก็เหมือนกับเกมรัดแต่มันไม่มีเสื้อผ้าใส่อะ มันก็อารมณ์เดียวกัน
ผมยังไม่ลองเล่นละเดี๋ยวต้องไปลองเล่น
แต่รัด งงหมามันน้อยอะไรเงี้ยต้องไปลองครับมันจริง
มันอะมัน
เกมที่เหมือน Minecraft ผสม DayZ
ถูก
เหรอ
โอ้
ขนาดนั้นเลยวะ
ก็ที่ชวนเล่น ก็ที่ชวนเล่นตอนนั้น
ลองดูเองละมันสนุกจริงๆเนอะ มันทำทั้งยามทั้งแมสเตอร์ติดกันงอมแงมเลยล่ะ
เดี๋ยวต้องลองอะ
ยาเล่นไม่ได้แหละเคยเล่นแล้ว
ไม่เชื่อไปถามดิยามแมสเตอร์ติดกันงอมแงมอะ
มีเงิน
งอมแงมเลย เดี๋ยวต้องไปติดมั่งเลย
แต่แมสเตอร์เขาไม่ค่อยติดเท่าไหร่แมสเตอร์เขาไว้นั่นเอาไว้ถ่ายคลิปไปเฉยแต่คุณยามนี่งอมแงมเลยล่ะเล่นเป็น100 ชั่วโมงแล้วน่ะ
โอ้โห ร้อยเลยจ้ะท่านพี่
ถึงขั้นไม่นอนอ่ะนั่งเฝ้าบ้านกูบ้านแตก ลองไปถามว่า
<laughs> ยามสมชื่อจริง
ยามเฝ้าบ้านรัดเหรอ ลองไปถามดิเฮ้ยคุณยามคุณทำอะไรอยู่อ่ะกันบ้านอยู่เปล่าเออกันอยู่คอยดูดิ
กันอยู่
ตั้งเฝ้าบ้านอ่ะคนบ้าอะไรอ่ะ
<laughs> ฐานเอ้ยไม่มีของว่ะของมันอยู่ใต้เหมืองหมดเลย เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาเฮ้ยแม่งตกใจหมด ดูว่าใครอยู่ในบ้านแม่งแกะอยู่ในบ้านออกไป ไปเปิดประตูให้แล้วไปไปไป ไป เดี๋ยวคุณปิ้นมาก็เดี๋ยวพาลงเหมืองอะเหมืองเทพ
แค่ขนาดไหนวะ
มีสมบัติครับมันมีสมบัติอยู่ แต่ตอนนี้ฐานหมด
ตอนนี้มืดตื่นเลยผมว่ามันใกล้สว่างแล้วมั้ง
ถ้าดูจากพระอาทิตย์ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนครับ
มาใกล้ เที่ยงคืน15 นาทีนะ
ใช่ประมาณนั้นเที่ยงคืน15เฮ้ยยาพาไปเหมืองหน่อยอยู่ไหนวะ
หารู หารูไม่เจอ
กูก็ระวังเลย
Skeleton creeper เต็มพื้นเลยเฮียไม่ลงละ ว่าจะลงไปเล่นซะหน่อยโอ้โห
เอ้ยหาหลุมไม่เจอว่ะ
หลุม <laughs> หาหลุมก่อน หลุมอยู่ไหนวะระวังวืดลงไปนะ <laughs> ขึ้นมาตรงไหนอะ
เออว่ะ เฮ้ยซอมบี้ถือดาบไปแล้ว
เอ๊ะ ไปไม่บอกกูเลย เป็นมนุษย์ถ้ำอยู่เหรอคุณปิ้น
เฮ้ย
ใช่ครับผมเป็นมนุษย์ต้นไม้ด้วยว่ะไม่ใช่มนุษย์ถ้ำนะ
อย่าปักไฟดิ เห็นได้ไงอ่ะ
เอาแล้วผมสร้างดาบได้แล้ว
เจ๋งเหรอเจ๋งเจ๋งเจ๋ง นี่ได้มันด้วยเว้ย เดี๋ยวไปปลูกเฮ้ย creeper ยา เดี๋ยวค่อยหาตอนกลางวันก็ได้ กูว่านะเราอยู่ในบ้านดีกว่า <laughs> ไม่ออกไปไหนเนี่ย
เวลาเราเนี่ยคนอื่นเห็นไหมว่าเราปลด
เห็นครับเห็น ผมเห็น
เฮ้ยเจอแล้วต่อ
อ้าว
เจอแล้ว
ไอ้เหี้ย